ดูรีวิวหน้าเพจมาเยอะพอสมควรเลยค่ะ แล้วก็จมูกออกมาสวยทุกทรงค่ะ ทุกคนเลยค่ะ
เห็นพี่ๆเขามาแก้ที่นี่สวยมากและพี่ๆบริการดีมากค่ะ
ดูจากรีวิวแล้วแบบทรงสวยแล้วก็มีแบบ complain ออกมาว่าที่นี่คือทำดีหมอหมอฝีมือดีค่ะ
คลินิกที่นี่มีความสะอาดทำแล้วสวย
มีพี่เขาแนะนำมาค่ะ ตอนแรกว่ากลัวอยู่ แต่พี่เขาว่ามาแล้วแบบไม่เจ็บอะไรค่ะ สามารถพูดคุยกับคุณหมอได้ค่ะ ว่าเราต้องการทรงแบบไหนค่ะ
ก็ชอบทรงจมูกของที่นี่มากค่ะก็เลยเลือกที่จะมาทำที่นี่ค่ะก็บริการก็ดีค่ะ
ได้ติดตามเพจมาสักพักหนึ่งแล้ว แล้วก็ ทุกเคสที่เข้ามาทำคือสวยมากเจ้า แล้วก็เคสที่แนนทำนี่เป็นแบบจัดเต็ม full option เจ้า ตอนนี้คือชอบจมูกตัวเองมากค่ะ เข้ากับใบหน้ามากเลยเจ้า
ทรงสวยค่ะ แล้วก็โดนใจมากค่ะ ก็เลยตัดสินใจมาทำค่ะ
ก่อนหน้านี้เคยติดตามคุณเบียร์เจ้าของคลินิกมาก่อน แล้วก็เห็นว่ามีความรู้มีประสบการณ์เกี่ยวกับการทำศัลยกรรมเยอะอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็เลยคิดว่าอันนี้น่าจะตอบโจทย์ในการทำครั้งนี้ แล้วก็พอดีว่าเพื่อนทำงานที่นี่ด้วยก็เลยตัดสินใจค่ะ
เพราะว่าเห็นเพื่อนทำแล้วก็ทรงมันสวยอะค่ะ แล้วก็เลยเข้าไปดูหน้าเพจก็เห็นรีวิวสวยๆเยอะเลย แล้วก็มั่นใจว่าคลินิกนี้ต้องทำออกมาสวยแน่ๆ แล้วก็ทำออกมาสวยจริงๆค่ะ
น้องสาวคนล่ามาทำตีอีลิทแล้วก็สวยค่ะ ทำแล้วงามก็เลยอยากทำค่ะ
พอดีเห็นเพื่อนแถวบ้านทำอะค่ะ ก็สวยดีเลยตัดสินใจมาทำค่ะ